สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยากจะแบ่งปันละครเกาหลีที่ยอดเยี่ยมภายใต้แนวแฟนตาซี เหนือธรรมชาติ โรแมนติก ลึกลับ และดราม่าแอคชั่นที่เรียกว่า Hotel Del Luna คำว่า Del Luna เป็นคำในภาษาสเปน ในภาษาอังกฤษนั้น Del คือ of หรือแปลว่าของ Luna คือ Moon หรือที่แปลว่าพระจันทร์ ดังนั้น Hotel Del Luna จึงหมายถึง Hotel of the Moon หรือโรงแรมแห่งจันทรานั่นเอง ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Hotel Del Luna เริ่มออกอากาศเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันสิบเก้า ทางช่อง ที วี เอ็น มีทั้งหมด สิบหก ตอน แต่ละตอนมีความยาว หนึ่ง ชั่วโมง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ซีรีส์นี้ได้รับคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ที่น่าประทับใจที่ แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนน เรื่องนี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก อีกทั้งยังชนะรางวัลมากมาย และเป็นซีรีส์ที่ถูกพูดถึงในหลากหลายรายการ นอกจากนี้ Hotel Del Luna ยังเป็นละครซีรีส์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในปี สองพันสิบเก้า ของทาง ที วี เอ็น นับเป็นละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์การออกอากาศของละครเกาหลีอีกด้วย Hotel Del Luna เต็มไปด้วยนักแสดงที่น่าประทับใจมีนักแสดงชั้นนำในวงการละครเกาหลีได้แก่
ซึ่ง
ไอยูหรืออีจีอึน หรือที่รู้จักในชื่อน้องสาวคนเล็กของประเทศเกาหลี โดยรับบทที่โดดเด่นร่วมกับยอจินกู ผู้มีความสามารถ ซึ่งเติบโตจากนักแสดงเด็กจนกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นักแสดงสมทบได้แก่ อีโดฮยอน ซออีซุก พีโอ แบเฮซุน และชินจุงกึน นอกจากนี้ยังมีนักแสดงชั้นนำอีกมากมายเช่น คิมซูฮยอน ซออึนซู ลีอีคยอง ชาชุงฮวา คิมวอนแฮ และอีจุนกิ มากไปกว่านั้นมีแขกรับเชิญพิเศษอย่าง ซอลลี่ ไอดอลสตาร์ผู้ล่วงลับก็ปรากฏตัวในช่วงสั้นๆ เช่นกัน Hotel Del Luna สานต่อละครโรแมนติกมหัศจรรย์ที่ผสมผสานอาณาจักรแห่งความเป็นและชีวิตหลังความตายอย่างประณีต การเล่าเรื่องเป็นการกระตุ้นอารมณ์ที่หลากหลาย ต่อจากนี้เราจะพูดถึงเนื้อหาของละครแบบคร่าวๆ ขอให้มั่นใจได้ว่าวิดีโอนี้เป็นรีวิวแบบไม่สปอยจนเกินเหมาะสม และจะไม่ส่งผลกระทบต่อความเพลิดเพลินแน่นอนมีโรงแรมแห่งหนึ่งชื่อ Hotel Del Luna ในเมืองเมียงดง กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ โรงแรมแห่งนี้ไม่ธรรมดาแต่เป็นสถานที่เหนือธรรมชาติ ไม่สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางวัน มองเห็นได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ไม่ใช่โรงแรมที่ให้บริการคนมีชีวิตทั่วไป แต่เป็นโรงแรมที่ให้บริการผู้ตายได้พักผ่อนก่อนจะไปสู่ภพหลังความตาย คนธรรมดาสามารถเข้าได้เฉพาะคืนจันทรุปราคาเท่านั้น พนักงานทั้งหมดของโรงแรมประกอบไปด้วยวิญญาณทั้งหมด แต่เจ้าของคือจางมันวอน มนุษย์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ประมาณ หนึ่งพั พันสามร้อย ปีก่อน เป็นยุคโกคูรยอของเกาหลี จูมงซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละครเกาหลี เป็นละครประวัติศาสตร์ที่ถ่ายทำเกี่ยวกับยุคโคกูรยอ ในยุคนั้น จางมันวอนถือกำเนิดมาเป็นทาสชนชั้นต่ำ และถูกบังคับให้เป็นหัวหน้าโจรเนื่องจากสถานการณ์ในชีวิตของเธอ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยกลุ่มโจรโจมตีขบวนรถของพระราชธิดา จางมันวอนผู้ซึ่งทำบาปมากมายในขณะที่เก็บงำความเกลียดชังไว้ ถูกลงโทษโดยเทพเจ้าที่ชื่อว่ามาโก ลงโทษเธอด้วยการมัดวิญญาณของจางมันวอนไว้กับต้นไม้วิเศษขนาดใหญ่ที่เรียกว่ามูลทีหรือต้นจันทรา ด้วยเหตุนี้จางมันวอนจึงกลายเป็นอมตะ ในเวลาเดียวกัน เธอก็ต้องกลายเป็นเจ้าของโรงแรมที่สร้างมาจากต้นจันทราต้นนั้น เธอจึงต้องใช้ชีวิตตามลำพังมานานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีจวบจนปัจจุบันแต่วันหนึ่ง โชคชะตาก็พาให้จางมันวอนได้พบกับหนุ่มที่ชื่อกูชานซอง ผู้ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการของโรงแรม Hotel Del Luna แต่เรื่องทั้งหมดไม่ได้เกิดจากความบังเอิญสำหรับการพบกันของทั้งคู่ กาลเวลาทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างของจางมันวอนก็เริ่มอ่อนลง การเดินทางแห่งโชคชะตาของจางมันวอนและกูชานซองจะดำเนินต่อไปอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับความแค้นในอดีตที่ยังไม่สิ้นสุดของจางมันวอน เรื่องราวประเภทใดจะเกิดขึ้นในโรงแรม Hotel Del Luna คุณจะได้ดูละครเรื่องนี้ด้วยความสุขความสนใจและความรู้สึกร่วมกับละครอย่างสมบูรณ์แบบ เพลงประกอบซีรีส์หรือ โอ เอส ที นับได้ว่าได้การตอบรับเป็นอย่างดี เพลงเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบซีรีส์ที่เป็นส่วนสนับสนุนเรื่องราวในช่วงต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเพลง โอ เอส ที ที่มีท่วงทำนองช้าๆ ดึงความรู้สึกเศร้าออกมา นอกจากนี้หากผู้ชมอยากรับฟังเพลงประกอบซีรีส์ สามารถค้นหาคำว่า โอ เอส ที เรื่อง Hotel Del Luna คุณจะพบกับเพลงที่คุ้นหูมากมายต่อจากนี้เราจะขอแนะนำตัวละครและบทบาท เรื่องราวหลักๆของตัวละครเหล่านี้ เพื่อทำให้เพื่อนๆเข้าใจบริบทมากขึ้น จางมันวอนตัวละครหลัก ถูกเทพเจ้ามาโกลงโทษสำหรับบาปที่เธอทำในอดีต และให้ความโดดเดี่ยวอย่างเป็นอมตะ ในฐานะเจ้าของโรงแรมจันทราหรือในเวลาต่อมาเธอให้เรียกว่า โรงแรม Hotel Del Luna เธอได้ชดใช้บาปของเธอมานานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี จางมันวอนเป็นคนอารมณ์ร้อน โกรธง่าย แต่ก็แอบมีจิตใจอ่อนโยนที่คนไม่ค่อยได้เห็นกันมากนัก แม้ว่าชีวิตของเธอจะไม่มีคุณค่าหรือเป้าหมายที่สำคัญอีกต่อไป แต่เธอก็ท้าทายความเหงาด้วยการใช้จ่ายเงินอย่างอิสระ อย่างไรก็ตามชีวิตของเธอต้องพลิกผัน เมื่อเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเธอ และเปิดเผยหัวใจอันอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ คงจะน่าสนใจมากที่ได้เห็นว่าจางมันวอน ซึ่งติดอยู่กับความเกลียดชังได้สัมผัสกับความรักได้อย่างไร กูชานซอง ทำงานเป็นผู้จัดการที่โรงแรม Hotel Del Luna ของจางมันวอน แม้จะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้รับข้อเสนอจากโรงแรมชั้นนำของโลกมากมาย แต่โชคชะตานำเขามาสู่โรงแรม Hotel Del Luna ของจางมันวอน เขาได้ใช้เวลาเพื่อปรับตัวและคอยช่วยเหลือเหล่าผู้ที่ล่วงลับให้ไปสู่ภพภูมิหน้าอย่างสงบ และในที่สุดเขาก็ค้นพบวิธีที่จะเข้าถึงหัวใจอันอ่อนโยนของจางมันวอน ชะตากรรมแบบใดที่ทำให้เขาทั้งคู่มาพบกัน และในตอนสุดท้ายความสัมพันธ์ของพวกเขาจะลงเอยแบบใด คำถามเหล่านี้จะทำให้ผู้ชมอยากที่จะมีส่วนหนึ่งในการหาคำตอบ ละคร Hotel Del Luna เรียกได้ว่าเป็นละครโรแมนติกแฟนตาซี ละครเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดูละครโรแมนติกและผู้ที่รักการดูละครแฟนตาซีเวทมนต์ ตัวละครแต่ละตัวมีความเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดี ภาพและนักแสดงนำก็นับได้ว่าระดับมืออาชีพ แม้ว่าไอยูจะเป็นนักร้อง แต่เธอก็มีพรสวรรค์ด้านการแสดงที่น่าทึ่งเช่นกัน กระดูกสันหลังหลักของละครคือ จางมันวอน ผู้จัดทำก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชม ที่เธอแสดงอารมณ์ทั้งหมดออกมาได้เป็นอย่างดี ผู้เขียนบทละครสามารถนำเสนอและสามารถถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ ในแง่มุมระหว่างความรักและความเกลียดชังได้ชัดเจน ละครเรื่องนี้นับได้ว่าเป็นละครน้ำดีอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากการรับชมละครหรือรีวิว ทางผู้จัดทำเห็นว่าละครเรื่องนี้ควรค่ากับระดับคะแนนอยู่ที่ แปดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนน อย่างน้อยคุณควรดูละครเรื่องนี้สักครั้งในชีวิต หลังจากดูเรื่องนี้แบบไม่สปอยจนเกินพอดีแล้ว เราขอแนะนำให้คุณดูเรื่อง Hotel Del Luna ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตจากช่องของเรา